พระเจ้าค่ะเมื่อรับสั่งเล่ามาอย่างนี้ข้าพเจ้านึกขึ้นได้ว่า หนังสือพระนิพนธ์เล่มนี้บรรจุในกล่องสีขาว แล้วก็มีภาพกระต่าย กำลังเป่าคิดด้วยกล้าว่าเป็นแซกโซโฟนอยู่ที่มุมข้างบนใครเห็นเข้าก็บอกว่าน่ารักไม่ทราบกล้าว่ามีความหมายอะไรพิเศษหรือไม่พระเจ้าค่ะ
แซกโซโฟน ก็กระต่ายนี่ก็เป็นปีของท่านท่านก็ติดประสูติปีเถาะ
พระเจ้าค่ะ
ก็เลยใส่กระต่ายรู้สึกว่าเห็นทั่วไป ที่ ที่นั่งที่ที่สนามหลวงก็มีกระต่ายตัวโตๆสองตัว แล้วก็บนเสื้อทีเชิ้ตอะไรก็เห็นเห็นกระต่ายมีใครๆก็ใช้กระต่ายกัน
พระเจ้าค่ะ เห็นที่กล่าวว่าจะเป็นภาพที่ทำขึ้นใหม่ไม่ใช่ภาพเก่าหรือสัญลักษณ์อะไรเป็นพิเศษแต่เดิม
ทั้งนั้น ไม่เป็นของใหม่คือก็คิดว่าเอาอยากจะใส่กระต่ายก็คิดว่าคนอื่นก็ อาจจะใช้บ้างเหมือนกันแต่เราก็ คิดแบบขึ้นมาให้ให้คนเขียนขึ้นมา และคิดว่ากระต่ายจะทำอะไรดีก็เห็นจะต้องเล่นแซกโซโฟนเป็น ของโปรด
ที่จะทรงสงวนลิขสิทธิ์อัตรานี้หรือไม่ประการใดพระพุทธเจ้าค่ะ
ที่จริงควรจะสงวนไว้นะแต่ไม่ได้การคิดเพราะที่นี่สงวนอะไรมันก็ไปหมด
เพีย
เหมือนภาพหรือขอบเขียนอะไรมันก็เท่ากันสงวนหรือไม่สงวนแต่ที่จริงน่าจะก็เขียนไว้ข้างในว่าสงวนก็น่าจะสงวนทั้งหมดใช่ไหม
ยังไม่ทราบด้วยเกล้าเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ในในส่วนด้านการกีฬาไม่ทราบเกล้าว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีแววในด้านนี้มาแต่เดิมเมื่อทรงพระเยาว์ประการใดพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ กีฬานี่ก็เล่นมามากเมื่อไปที่สวิสที่อยู่ที่นี่ก็อยู่ข้างนอกวิ่ง เล่นอะไรนี้ไม่ได้เล่นกีฬาอะไรเป็นพิเศษ แต่เมื่อไปเมืองนอกแล้ว แพทย์บอกว่าการอยู่ที่ภูเขาหน้าหนาวนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ ร่างกายแข็งแรงดีมาก ก็เลยทุกหน้าหนาวก็ไปที่ภูเขา อยู่ที่ภูเขามันก็ต้องทำอะไรถ้าอยู่เฉยๆก็น่าเบื่อเต็มที ก็ต้องเล่นอะไรที่โปรดมากก็เล่นสกีนี่ แล้วก็ทรงได้ ดีทั้งสองพระองค์ พระเจ้าอยู่หัวองค์นี้ องค์เล็กมากแล้วก็แต่ทรงได้ดีแม่ก็เขียนว่าคนชมกันทั้งนั้นแล้วก็ตอนแรกๆเมื่อทรงก็ทรงได้ ดีกว่ารัชกาลที่แปดแต่เมื่อพอต่อต่อ ไปรัชกาลที่แปดทรง ทรงได้งามกว่าท่าท่างามกว่าแต่องค์นี้ น่าเอ็นดูแล้วก็ ไปได้ทุกหนทุกแห่งคือ ไปทุกที่โดยไม่ล้มไปได้เร็วกว่าอะไรต่ออะไรแต่องค์โน้นสไตล์ดีกว่าก็มีแปลกเป็นคนละอย่างนี้ไป
พี่ครับ
สเก็ตน้ำแข็งก็เล่นมากเล่นเกมที่เรียกว่าฮอกกี้แต่ก็ไม่ได้ไปเล่นฮอกกี้จริงๆจังๆเล่นกันสองสามคนเท่านั้น คือ เล่นกันในพวกเราเองเท่านั้น แต่ก็ทรงสเก็ตได้ดีทั้งสองเหมือนกัน
พี่ครับขอพระทานความรู้ว่าในด้านการศึกษาไม่ทราบเกล้าว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อ ทรงพระเยาว์หรือเมื่อทรงพระเจริญขึ้นแล้ว ก่อนที่จะทรงรับราชสมบัติหรือระยะต่อจากนั้นมาก็ดีทรงศึกษาวิชาการในด้านใดพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ตอนแรกเวลาอยู่โรงเรียนก็เรียนเหมือนกันหมดทุกคนคือได้เลือกทางนี้ คือเรียนไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์ เรียนทาง ภาษาคือเขาให้เรียนให้เลือกได้จะเรียน ภาษาเก่าทั้งหมดละตินภาษาละตินภาษากรีกเราก็ไม่ได้เลือกกันอย่างนั้นทั้งสามคนเราเลือกละตินกับอังกฤษเป็นเป็นภาษาภาษาเยอรมันนั้นต้องเรียนอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ที่สวิสเขาให้ต้องเรียนภาษาของเขาและภาษาอีกภาษาหนึ่งของเขาเพราะประเทศสวิสนี่ ใช้ภาษาสามภาษา ใช้ภาษาเยอรมันในส่วนที่เป็นสวิสเยอรมันภาษาฝรั่งเศสในส่วนที่เป็นสวิสฝรั่งเศสและภาษาอิตาเลียนอีกส่วนหนึ่ง เขาก็ต้องให้เรียนเราอยู่ในทางสวิสฝรั่งเศสก็ต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาแม่นี่แล้วก็ต้องเรียนอีกภาษาโดยมากเขาจะสอนเยอรมันไม่สอนอิตาเลียนนี่ก็สองภาษานี้ยังไงต้องเรียนแล้วก็ต้องเลือกเอ่อจะเรียนถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่ต้องเรียนละตินแต่นี่เลือกละตินและอังกฤษ
พี่ครับ
ไม่เรียกละตินและกรีกมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะภาษากรีก เมื่อเอ่อสอบเสร็จแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยทรงเรียนทางวิทยาศาสตร์เพราะเพราะสนพระทัยทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้เรียนทางช่างทางวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์นั่นจะต้องเลือกเรียนห้าวิชาถึงจะได้วิทยาศาสตร์บัณฑิต ท่านเข้าใจว่าเรียนฟิสิกส์ เคมีจะเรียนหรือเปล่าจะรู้สึกว่ายังไม่ได้เรียนเคมีเรียนฟิสิกส์แล้วก็ อาจจะเป็นคำนวณคณิตศาสตร์แล้วก็อะไรก็ทราบคือเรียนได้ในปีแรกสักสองสาม หนึ่งหรือสองสองหรือสามวิชาถ้าที่จำได้ก็มีสองวิชานี่ที่ที่ทรงเรียนคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ เอ่อ เรียนได้เพียงเดือนกว่าๆเท่านั้น ก็ เสด็จกลับเมืองไทยพร้อมกับรัชกาลที่แปดนั้น แต่เมื่อมาอยู่เมืองเมืองไทยแล้วก็ทรงคิดอยู่แล้วว่าอันที่จริงวิทยาศาสตร์แบบนี้มันวิทยาศาสตร์ทางทฤษฎีมากก็ไม่ไม่สนพระทัยนัก อยากจะเปลี่ยนคิดว่าเมื่อกลับไปสวิสอยากจะเปลี่ยนเรียนสถาเป็นเรียนสถาปัตย์ มากกว่า ก็ตั้งใจว่าอย่างนั้น แต่เมื่อ ต้องขึ้นทรงราชย์ก็เลยต้องเปลี่ยนหมดเลยก็ทรงศึกษาทางนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ ทั้งหมดนี่เป็นเป็นคอร์สคอร์สไป
พระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ทรงมุ่งเอาปริญญา
ข้าพเจ้าเคยได้ยินได้ทราบมาว่าเคยทรงศึกษาหรือจะศึกษาประการใดประการหนึ่งในวิชาการด้านวิศวกรรมศาสตร์
ไม่เคยได้ยินเลย ไม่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 เคย ได้ยินเลย มีอยู่อย่างเดียวที่อาจจะโยงไปได้ก็คือว่า เรียนสถาปัตยกรรมนี่อยู่ในโรงเรียนเขาเรียกสถาบันสถาบันของวิศวกรรมอยู่ด้วยกันในสถาบันเดียวกันเขาก็เรียกว่าสถาบันวิศวกรรมและ
ครับ
สถาปัตยกรรม
ครับ
แต่ไม่ได้เรียน
ส่วน
วิศวกรรมเลย
ส่วนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดนั้นเห็นจะทรงศึกษาวิชานิติศาสตร์แน่นอน
นิติศาสตร์นั่นแล้วก็ท่านก็โปรดทางนั้นด้วย
พระพุทธเจ้าค่ะ
คือทรงเลือกเองแล้วก็แม่ชอบพูดเสมอว่าพอเคราะห์ดีว่าชอบอยู่แล้วเขาก็ควรจะเรียนนิติศาสตร์ท่านก็โปรดทางนี้ด้วย
นี่ครับแล้วก็ที่จริงก็กำลังสนุกสนานและได้ความรู้เป็นอันมาก